สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำคลิปนะครับ การที่ผมจะทำคลิปสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมานั้น ผมจะกำหนดระดับความยากง่ายเป็นดาวนะครับ มีทั้งหมด ห้า ดาว โดยระบุไว้หลังชื่อคลิปนั้นๆ ระดับ หนึ่งถึงสอง ดาวจะเป็นระดับที่ง่าย วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำนั้น ผมจะพยายามหาสิ่งที่ใกล้ตัวเรา และหาได้ง่ายมาทำสิ่งประดิษฐ์นั้นๆ การทำสิ่งประดิษฐ์ หนึ่งถึงสอง ดาวนี้ ผมจะคำนึงถึงผลลัพธ์ของสิ่งประดิษฐ์มาเป็นอันดับแรกว่าให้ทำงานได้ให้เห็นผล โดยจะนึกถึงความทนทานอายุอายุการใช้งานเป็นอันดับรอง ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าวัสดุที่ใช้นั่นเองนะครับ ส่วนลำดับ สี่ถึงห้า ดาวนั้นจะเป็นระดับที่ยากวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ทำจะมีความเฉพาะเจาะจงมากขึ้น อาจจะหาได้ยากกว่าปกติ และต้องอาศัยฝีมือในการทำค่อนข้างสูง ส่วนระดับ สามถึง ดาวนะครับ จะเป็นระดับที่กลางเป็นคลิปสิ่งประดิษฐ์ที่ใช้กฎง่ายและยากของ สอง และ สี่ ดาว คลิปที่ไม่มีดาวปรากฏหลังชื่อคลิป จะไม่ใช่คลิปสิ่งประดิษฐ์ หรือแสดงบอกวิธีการทำหรือวิธีการสร้าง คลิปสิ่งประดิษฐ์ที่ผมทำขึ้นมานั้น อาจจะมีระยะเวลายาวกว่าคลิปอื่นๆของช่องอื่นนะครับ เพราะว่าผม แสดงวิธีการทำอย่างละเอียด แต่อย่างไรก็ตามผมจะพยายามทำคลิปให้สั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้ และปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาทำขาตั้งไฟนะครับ โดยขาตั้งตัวนี้มีวัสดุ หลักๆอยู่เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อ พี วี ซี สามชนิดนะครับ เป็นขนาด สามขนาด หก หุน สี่ หุน แล้วก็สามหุนนะครับ ท่อเหลืองจะเป็นท่อ สามหุนนะครับ ซื้อมา สี่ เมตร เราตัดท่อนละ หนึ่ง เมตรเลยนะครับ ก็เป็นท่อนละ หนึ่ง เมตร สี่ ท่อนนะครับ สี่ สามหุน แล้วก็สี่หุน สี่ท่อนนะครับ แล้วก็หกหุน ก็จะเห็นตัดอยู่ สามท่อนที่เท่ากันคือ หนึ่ง เมตรนะครับ อีกท่อนหนึ่ง คือ เก้าสิบ เซนนะครับ แล้วก็แผ่นอะคริลิกนะครับ ผมเป็นใช้แผ่นพลาสติก ขนาด หนา หนึ่ง มิล กว้างยาว สิบคูณสิบ เซนติเมตรนะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปทำชิ้นส่วนแรกกันเลยนะครับ
ครับ ต่อไปเราก็มาทำ อ่า มา ขีดเส้นนะครับ แผ่นอะคริลิกเป็นแบบนี้นะครับ อ่า แล้วเราต้อง เราต้องทำให้เป็นสัดส่วน เพื่อเราจะตัดให้อะคริลิกเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ ผมก็จะพามาท่านมาขีด ขีดเส้นรูปสามเหลี่ยมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องหา อันนี้ผมจะจำลองเป็นกระดาษให้ท่านเห็นได้ชัด ก่อนอื่นเราก็ต้องหา อ่า ครึ่งวงกลมนะครับ ผมจะเอามุมที่ อ่า เอามุมที่ เป็นฉากมากที่สุดนะครับ ขีดจากมุมมานะครับ สุด เห็นว่าปากกาผมแปลกๆหน่อย เพราะว่าต้องเราต้องใช้วงเวียนด้วยนะครับ อ่า แบบนี้ มันก็จะได้รูปสามเหลี่ยมแล้วก็ขีดตรงนี้อีกตัวนะครับ ตรงฐานอีก เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ แบบนี้อีก แล้วเราก็หาระยะ ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ต้องหาระยะด้านใดด้านหนึ่งว่า ความยาวฐานเท่าไหร่นะครับ ผมจะใช้ไม้บรรทัดตัวนี้ เป็น ยี่สิบจุดสี่ ครับ ผมให้เป็น ยี่สิบจุดสี่ ยี่สิบ ยี่สิบจุดสี่ หารสองนะครับ ได้ สิบจุดสอง แล้วก็ อ่า เป็น สิบจุดสี่ นะครับ หารสอง เป็น ห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็มา ขีดตรง ห้าจุดสอง แล้วก็ ขีดขึ้นไปนะครับ อ่า เป็นแบบนี้ แล้วก็ทำทั้งสามด้านเลยนะครับ ปกติถ้าท่านจะทำแบบนี้ ท่านคำ ถ้าใครมีความสามารถหน่อยก็คำนวณหามุมหาอะไรมันจะได้ความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ก็บางครั้งก็ไปเขียนแบบในคอมพิวเตอร์แล้วก็มาแปะติดเลยก็ได้นะครับ อ่ะ ปกติมันจะได้จุดจัดเป็นจุดตรงกลางนะครับ อันนี้ ต่อไปนะครับ เราก็ ทำวงกลมนะครับ เราต้อง อ่า ท่อที่เราใช้เป็นท่อหกหุนเราต้องหาขนาดท่อหกหุนก่อนนะครับ ขนาดมันเป็น สิบ ยี่สิบจุดหก นะครับ ยี่สิบจุดหก นะครับ หารสองก็เป็น สิบจุดสาม เราก็ต้องเพื่อที่จะหารัศมี R นะครับ ขีดวงกลมครับ เป็น สิบจุดสาม ถ้าเป็นเราก็เลื่อนให้เป็น สามจุดห้า เลย เพราะว่าตอนเรา อ่า มันจะมีท่อ พี วี ซี ตัวหนึ่งสวมเข้าตรงนี้นะครับ ทำให้ฟิตพอดีครับ ท่อรูตรงกลางอย่าให้มันเลื่อนได้ ให้ออกได้นิดหน่อยนะครับ แบบนี้ นะครับ จับให้ตัว จับให้แน่นๆหน่อย เพราะมันจะไม่เคลื่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาทำวงกลมตัวนี้ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้อีกสามจุดนะครับ เราต้องวัดจากจุดศูนย์กลางไปเป็น อ่า สามสิบ จุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ อ่า สามสิบเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ สามเจ็ด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ผมก็จะได้ขีดตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มาขีดวงกลมนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ มา หาเส้นตรงนี้นะครับ ทำสามมุมเลยนะครับ จากขอบวงกลม นะครับ ทั้งสามตัว ต่อไปนะครับ ก็ มาขีด อ่า มาร์กจุดตรงนี้กับจุด อ่า ตรง ตรงที่ เห็นตรงนี้นะครับ ที่จุดตัดกับขอบวงกลมด้านนี้นะครับ ขีดแค่นี้นะครับ ด้านนี้เหมือนกันนะครับ กับขอบตรงนี้ กับจุดตรงนี้นะครับ อีกด้านหนึ่ง ทำทั้งสามที่เลยนะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็มาขีดเส้นตัดตรงนี้นะครับ เราต้องทำให้มันขนานกับเส้นนี้นะครับ แล้วก็ขีดผ่านจุดศูนย์กลางตรงนี้ จุดกลางของวงกลม นะครับ ต่อไปนะครับ แล้วก็มาทำ จุดตัดตรงนี้อีกครับ ทำสามมุมเลยนะครับ เดี๋ยวกันดูนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็ ตัดเลยนะครับ ครับ ที่ผมตัดตรงนี้นะ หมายถึงอ่ะ อะคริลิกเราต้องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดวงกลมอีกครั้งให้เป็นรูปแบบนี้นะครับ หมายถึงที่ผมตัดมุมออกหมายถึงอะคริลิกเราที่เราทำมาเราก็ต้องลบมุมลบอะไรบ้างนะครับ นี้ เราเขียนใส่นี้แล้วเราก็เอา เลื่อยตัดแล้วก็ค่อยแต่งมุมให้เป็นรูปแบบนี้ความหมายของผมนะครับ แนะนำให้ใส่น้ำด้วยนะครับ มันถึงจะไม่ร้อนนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนให้เป็นวงกลมนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะพาทำมาทำขานะครับ ก่อนอื่นที่เราเตรียมท่อมานะครับ เราก็ ต้องมาแต่งขอบท่อก่อนนะครับ โดยการ ต้องมา แต่งขอบในด้วยนะครับ เราขูดขอบในออก ของสีสีหุ้นด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ครับ มันจะลบมุมลบมุมด้านในออกนะครับ แล้วก็กระดาษทราย ขัด ผมทำเป็นกระดาษทรายแบบนี้ครับ ขัดขอบที่มันที่มันโผล่มาตอนที่เราตัดนะครับ แล้วก็มีด ไม่ให้มีมุมนะครับ ทำทั้งสี่หุน หกหุนนะครับ สามหุนด้วยนะครับ สามหุนไม่จำเป็นต้องทำขอบในก็ได้นะครับ ถ้าเราทำตัวนี้เสร็จแล้วเราก็ ยัดแบบนี้นะครับ เราต้องดูด้วยว่า เราจะเหลือระยะยัดให้ประมาณ สิบเซนนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นขาที่ที่ดึงออกมานะครับ ผมก็จะขีดระยะยัดเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ สิบเซน แล้วก็ห้า ห้าเป็นการเจาะรูนะครับ ตัวนี้เช่นกันนะครับ สิบเซน อ่า แบบนี้นะครับ เราจะเจาะอยู่เจาะรูตรงนี้ผมจะเขียนหมายเลขไปว่าตัวนี้เป็นเลขหนึ่ง นะครับ เจาะรูทะลุไปแล้วก็จะมีสลัก นะครับ แล้วก็ทำอีก ตอนนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ทำให้มันเป็นสามหุนสี่หุนแล้วก็สี่หุนไปยัดอยู่ในหกหุนนะครับ อ่า หมายเลขหนึ่งนะครับ ผมทำขาที่หนึ่ง ทำแบบเหมือนกันสามขาเลยนะครับ ที่ผมวางไว้เยอะๆนะครับ แล้วก็ไปเจาะรูให้ทะลุนะครับ พอเจาะรูแล้ว เราต้องพยายามมาร์คให้ขีดตรงนี้ตรงกัน เพราะว่าตอนเราหมุนมาตอนจะยัดสลักเข้านะ รูค่อยจะตรงกันนะครับ ครับ ต่อไปแล้วก็เจาะตรงนี้นะครับ เจาะที่ที่เรามีขีดมาร์กไว้ที่เราขีดไว้ที่แรกนะ มันจะผ่าตรงกลางพอดีนะครับ เมื่อเราท่อเอาขนมาใส่ก็จะเจาะใส่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เช็คดูด้วยนะครับ ว่ามันกลางจริงไหมนะครับ ผมเจาะใส่รูสามมิลนะครับ